Theycallmemeaow.
มาพบกับพี่เส้าหลินได้ที่งานเพชรเอ็กโป 2017 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมนี้ที่บูธโรงพยาบาลทองหล่อบ่าย 2 โมง และบูธของเยี่ยมพาณิชย์บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมตากล้องนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ นานๆเจอกันทีนะครับ ก็จะมีเรื่องประเด็นมาพูดคุยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ วันนี้ที่ผมอยากจะคุยให้เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่อง Theycallmemeaow ฟังนะครับ ว่าหลายๆคนนะครับ ก็อาจจะสงสัยว่าช่วงหลังๆเนี่ยทำไมถึงไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมจะอธิบายว่าผมเป็นคนที่ทำงานแล้วก็ตัดต่อคนเดียวนะครับ เวลาทำคลิปทำอะไรเงี้ยก็จะมีเป่าเป้ยช่วยทำกราฟิกทำอะไรแต่ว่าทีเนี้ยเวลาตัดต่อเนี่ยผมจะทำแค่คนเดียว เวลามันมีงานหลาย ๆ งานเกิดขึ้นเนี่ย มันจะโหลดแล้วมันจะแบบ มันจะทำไม่ทันนะครับ แล้วก็บางวันก็อาจจะมีแบบว่าไม่ได้อัพคลิปลงบ้างก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่านอกจากช่อง Theycallmemeaow แล้วที่ผมทำเราก็จะมีช่องของเป่าเป้ยนะครับ อีกช่องหนึ่งก็คือช่องนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดตามเข้าไปติดตามกันได้นะครับ จะมีเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับคนพากย์เสียงของกังฟูนะครับ ก็มีผมนะครับไปโผล่ไปแจมบ้างนะครับ ก็อยากจะ ให้เพื่อนๆลองติดตามดูนะครับ แต่ยังไงก็จะพยายามทำคลิปเส้าหลินกังฟูในช่องนี้เยอะๆนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆคอยติดตามกันนะครับ แล้วก็ขอโทษอีกครั้งนะครับสำหรับที่ไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะพยายามลงทุกๆวันนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมลองไปโพสต์ในเพจดูนะครับ เกี่ยวกับพวก วีรกรรมนะครับ สุดแสบของแมวแต่ละคนที่เขาติดตามเพจนะครับ ก็อยากจะรู้ว่าแมวบ้านเขาว่าทำเรื่องอะไรที่แบบแสบๆไว้บ้างนะ ผมก็เลยโพสต์เนี่ยครับ เนี่ยผมก็เลยโพสต์ไว้ในเพจนะครับบอกว่าหากแมวที่บ้านของใครนะถ้าได้ทำวีรกรรมแบบแสบๆไว้ก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวแชร์รูปภาพด้วยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูดีกว่า โอ้โห คนนี้ก่อนหน้าเหตุการณ์ในรูปหนึ่งวันแอบไปเล่นน้ำคำแถวบ้าน เลอะเฉพาะช่วงท้องเล็กน้อย
โอ้โห
เลยจับ โอ้โห
ดีนะไม่ใช่ยางมะตอยอะ
โอ้โห เละตุ้มเป๊ะเลยอ่ะ นี่คนนี้มาเม้นบอกว่าเหมือนตัวเนี้ย ทูเฟส
<laughs>
ใกล้เคียงเลยเนี่ย
ทูเฟส
โหสนมากๆ แมวปลวกค่ะ กล่องใส่อาหาร แมวทิ้งไว้แค่คืนเดียวเช้ามากลายเป็นเศษกระดาษ
โอ้โห
โอ้โห นี่กินเข้าไปแทนอาหารแมวได้นะเนี่ย
ขนาดกล่องพัสดุยังแหลกเป็นเม็ดทรายอะ
นับภาษาอะไรกับหัวใจ ถุย จริงๆวีรกรรมแสบๆก็เยอะนะ แต่เอาที่เอื้อมที่สุดก็คือทุกครั้งที่เปิดทีวี นี่ <laughs> โอ้โห
<laughs>
ชอบมานั่งขวางเอง แล้วเปลี่ยนรีโมทไม่ได้ด้วยเนี่ย
เป็นรีโมท
เฮ้ยเอารีโมทเปลี่ยนช่องสามีทำห้องทำงานใหม่ไว้ทำงานที่บ้านไม่เคยได้ทำงานเพราะเจ้าของห้องตัวจริงแงะ เฮ้ยเหมือนเส้าหลินเลยแต่อ้วนขึ้นเยอะ
อ้วนหัวเส้าหลินเนอะ
อ้วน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 กว่า โอ้โหแมวหรือวัวคะมีคอมเมนต์บอก นั่งขวางอย่างนี้จะทำงานได้ยังไง เล็กพริกขี้หนูนางยังมีพี่น้องอีก2ตัวแต่ขอโทษค่ะอีก2ตัวไม่มีทางได้กินอาหารแน่นอนเนี่ยโหเพราะว่าอยู่ในนี้
โอ้โห จองหลุมเลย
น่ารัก
จองไว้หลุมหนึ่งเลย
อันนี้เรนโบว์แต่งหน้าขนมเค้กปริมาณ1กิโลแมวทั้ง12ตัวหัวมีแต่เลนหัวมีแต่เลน
หัวหูเดี๋ยวถามให้หัวหู
หัวมี หัวหู
มีแต่เลน
มีแต่เรนโบว์ติดอ๋อโอ้โหเกลื่อนห้องอย่างนี้เลยโอ้โหซนสุดๆสุดยอดเจ้าตัวนี้ชื่อคุณมณีชอบมากคือนอนหน้าโต๊ะพระเวลาคนจะไหว้พระก็ไม่หลบ และดูมีความสุขคงคิดว่าคนกำลังกราบไหว้มันโอ้โหนอนผึ่งพุง แล้วดูดิแล้วดูคนกราบ โบนัสถ้านางตื่นต้องเล่นกับนางไม่งั้นจะแหกปากโวยวายมากชอบเล่นโยนลูกบอลแล้วก็คาบกลับมาที่สุดถ้านางยังไม่เบื่อแล้วเลิกเล่นก่อนนางจะอาละวาดผ่านดูห้องเอ้ยมีคลิปด้วยเว้ย
นี่แมวหรือหมาเนี่ย
อ๋อเนี่ยลูกบอลเขาโยนลูกบอลไปแล้วก็กระโดดไป
<laughs> น่ารักเนาะ
นี่ข้ามมาด้วยโอ้โห
โอ้โห
นี่แมวหรือหมาเนี่ย
พูดไปแล้ว
อ่ะเหรอโอ้โห
โอ้โห
เด็กดื้อพยายามร้องเรียกให้หนูกับแฟนมาเล่นด้วยแต่หนูกับแฟนกลับไม่สนใจมัวแต่เล่นโทรศัพท์โอ้โห บ้านใครมีแมวนี่ต้องสนใจแมวหน่อยนะครับ เด็กดื้อโมโหมากเลยกระโดดใส่ทีวีหลังจากนั้นก็เป็นแบบที่เห็นโอ้โห ล้าวมันปวดล้าวพังนั่นเนี่ยเปลี่ยนได้ป่าวะไม่ได้นะคงต้องซื้อใหม่แล้วแหละ
โผล่หน้ามาชะแวบ
ผลงานดีแค่ไหนทำใจเธอดูโอ้โหกระดาษทิชชู่ หนีออกจากบ้านขึ้นหลังคาแล้วลงไม่ได้ทำไงอีท่าต้องปีนขึ้นไป โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยนึงตัวเล็กอยู่เลยดูดิ ตัวเล็กๆอยู่เลย
อันนี้เล็กเหรอเนี่ย
เออเนี่ยดูดิตัวเล็กๆแล้วดูหน้าดิโหขึ้นมาอย่างสูงเลยเนี่ยขึ้นแล้วลงไม่ได้ด้วยนะโอ้โหฝ้าหล่น
อ๋อ โอ้โหถล่มฝ้า
ฝ้าหล่นลงมาเลยแล้วเนี่ย กะทินางเป็นแมวที่ดื้อและซนมากมีนิสัยเอาแต่ใจตัวเองดูสิ นาฬิกาตกแตกเลย ฮะพอดีว่านางขี้หงุดหงิดแล้วตอนนั้นน่าจะร้อนจัดไปเล่นกับนางแล้วนางประหนึ่งว่าเล่นแล้วทำอะไรเราไม่ได้
โอ้โห
โอ้โห
มันขึ้นมันขึ้น
เนี่ยเคยมีไอ้ช่วงพี่เส้าตอบเมนต์นะครับมีน้องคนหนึ่งเขาถามว่าถ้าเกิดแมวข่วนเนี่ยทำยังไงดีคะพี่ว่านะถ้าเกิดมันแค่ข่วนแบบว่าเป็นรอยนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมันก็หายเองเพราะแขนพี่เต็มไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดเป็นขนาดเนี้ย พี่ว่า น่าจะไปหาหมอนะหรือไม่ก็
ถ้าก็คือถ้าฉีดยาหมายถึงตัวเราฉีดยาป้องกันบาดทะยักใช่ไหมแล้วแมวฉีดกันพิษสุนัขบ้าแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนอกจากกลัวแบบแผล
ทำแผล
กลัวแผลติดเชื้ออะไรเงี้ยก็ล้างแผลปกติ
ก็ทางที่ดีก็ควรจะทำแผลนะครับถ้าแผลขนาดนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะลึกเหมือนกันนะแล้วเลือดไหลขนาดนี้โอ้โห สยองแต่พี่ไม่เคยโดนนะ <laughs> เพิ่งกลับจากเซเว่นขนมปังนั่นคือห่อสุดท้ายในโซนโอ้โหเฮ้ยลักษณะนี้มันไม่ใช่ขี้นะครับมันน่าจะเป็นเขาเรียกว่า hairball นะครับที่เขาอ้วกออกมาเนี่ยเป็นขนเนี่ยหรือว่าขี้วะ
มือ <laughs> ไม่รู้อ่ะดูไม่ออก
แต่ไม่น่าจะขี้นะเพราะว่าเส้าหลินก็เคยอ้วกออกมาแล้วมันคล้ายๆอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นขนน่ะที่ขยับออกทางปากมากกว่าไม่น่าใช่ขี้อ่ะแต่ก็ <laughs> แล้วจะกินลงไม่ได้ขนมปังกินต่อไหมครับ โอ้โห คนนี้บอกว่านอนกอดกันอยู่ดีๆแต่เหมือนขวดน้ำจะร่วงใส่คุณเขา นางเลยตกกระจายกระโจนขึ้นไปที่หัวเตียงโอ้โหดูสิเกือบโดนลูกตาเนี่ยคนนี้โพสต์วีโอบอกว่าคาบขยะมาบ้านทุกวันค่ะ
คาบขยะเนี่ยนะ เหมือนหมาเลยนะ
<laughs>
วันนี้
วันนี้แก้วกาแฟสงสัยปกติทุกวันนี้ก็แบบคาบขยะเข้ามาที่บ้านเรื่อยๆนะวันนี้เป็นแก้วกาแฟ
เป็นแก้วกาแฟ
เมื่อวานเป็นอะไรวะ มันตดใส่หน้าเราค่ะ
<laughs> มาสั้นๆแต่ได้ใจความ
นอนอยู่เดิน นอนอยู่เดินมาตดเลยโอ้โห เยอะเลยนะครับโอ้โห ดูคนนี้ดิ
อืม
ดูแขนดิ
โอ้โห
หมามอน ไล่กัดลูกๆแล้วไปจับแล้วมันโมโหแวกมากัดโอ้โหเลือดสาดเลยครับ โอ้แบบนี้ต้องรีบทำแผลเลยนะครับโอ้โหอันนี้ขอเป็นวิดีโอนะครับพี่เส้าน้องฟู โอ้โหกัดกระดาษทิชชู่อย่างเมามัน ทำไมแมวถึงชอบกัดกระดาษทิชชู่วะแก
มันไม่รู้ดิมันแควกแควกดีมั้ง
เหรอแต่เส้าหลินกับกังฟูนี่ไม่กัดนะครับกระดาษทิชชู่จะกัดเจ้าของมากกว่า
<laughs>
โอ้โห อันนี้อะไรวะเนี่ย เปิดห้องมาช็อกทรายแมว
โอ้ทรายแมวกระ
กระจาย โอ้โหน่าสงสาร เพื่อนๆก็โอ้โหโพสต์วีรกรรมของแมวแต่ละตัวมาเต็มเลยนะครับ สำหรับน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงแมวนะครับแล้วก็มีแบบวีรกรรมสุดแสบอะไรนะก็มาสามารถโพสต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยมาบอกเล่ากันว่าแมวที่บ้านทำอะไรแบบแสบๆไว้บ้างนะครับโอ้โหเยอะจริงๆเยอะมากๆก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ <laughs> แบบว่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ